เฮ้ยลงแล้ว
ข้างหลังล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 งเด็ก
ลงแล้วด้านบนเนี่ยช่วงบน
ตีตีตีเหล็กลง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
กระจายกระจาย
ตีเหล็กลง อ๋อมันบิ๊กบูอยู่ข้างบนบิ๊กบู
ใช่ใช่ มียังคุณพี่นัทเดี๋ยวเก็บก่อน
มีแล้วยังไม่ได้ลง
เตรียมเกียรติสามสองหนึ่งในเราเนี่ยเอาในเราเนี่ย้
โอ้ ยผมเมนเกตไปแล ว ผมเมนเกตไปแล้ว
ว้า ไทยลงไปด้านล่าง
ผมนึกว่าคุณโอมลงไปแล้ว
เนี่ยมันมีมันมีอันนี้ไฟวอลไฟวอลดูพีนัทหน่อยดูพีนัทหน่อย
สเปซหน่อยสเปซหน่อยเราเป็นบุ้ยไอคนบุ้ยอะเข้าไปเลย
กี่วิ
ผมมีแล้วผมมีแล้ว
เดี๋ยวเป็นเกตนะห้าสี่สามสองหนึ่งตรงเนี้ยสองตัวล่าง
เนี่ยบีบูนมึงอย่าเสือกดิเนี่ย
space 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 ที
เออแกกระจายหน่อยสเปซหน่อย
ดับเบิลยูไอตัวนี้จะตายอ่ะเดียวเฮ้ยหวานอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีแล้วบอก
เฮ้ยได้นะตรงเนี้ย
มีแล้ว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 
space หน่อย space หน่อยวะ เจเป็นเกียรตินะในห้าสี่สามสองหนึ่ง
พี่จะตายพี่จะตายพี่ตายไอ้เหี้ย
ในเราเนี่ยในเราในเราได้อยู่ได้อยู่ที่ ตัวมันตายเยอะมันตายเยอะ
ตาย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 
ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู ทีดับเบิลยู
พี่ ๆหนูใช้ สกิลไม่ได้
ตายพี่ตายพี่ตาย
เก็บของ
ไม่ดูเลยอะ
ผมมีแล้วผมมีแล้ว
สาขาอีละ
แต่คุณน้ำได้อยู่กับผม
พนาผมนะ
ไป
คัดอะไร
โอเคนะโอเคนะ
โอเคแล้วครับ
มาดิ
เตะอีไปแล้วหนึ่งแน่ๆแกมันรวบไปแล้วหนึ่งทีแต่มันมีหัวแอนะมีหัวแอนะไอ้
โอเค
คอลเลอร์มันอะสเปซสเปซอ่ะนะแกมันจะมันจะอันนี้นะ
เตรียมเป็นเกตนะ เนี่ยห้าแป๊บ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 
ลองหลัง
เอาเอากูลองหาแล้ว
ห้า สี่สามสองหนึ่งเอาเนี่ยในมันเนี่ยในมัน สวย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 ไม่ได้เลยวะใครมาอีทหน่อย
เชี่ย
คนบอก็บอไป ดำเหนียทันใครมาอีท ที ดับเบิลยู ไป ที ดับเบิลยู ไป
ผมไม่เข้าไปไอ้นั้นหรอกคุณโอมผมบอกเลย
ทัน
สวยครับสวยครับ
มีแล้วใช่ไหมแก
มีแล้วคุณโอมมีผมมี
อ่าเตรียมเกียรตินะห้าสี่สามสองหนึ่งในเรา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 เรา
โอ้โหหัวแข็งเย็ดแม่
สเปซขึ้นน็อต
ไม่เป็นไรละไอ้เกตไอ้เกตถัดไปไอ้เกตถัดไปได้ไอ้เกตถัดไปได้
ขึ้นน็อตหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อย
มันบุยผมเลย
ผมยา
พี่จะตายว่ะ
เดินมาอีทหน่อยเดินมาอีทหน่อยเตรียมเป็นเกตคุณพินัทมียัง
พี่จะตาย
มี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 
ห้าสี่สามสองหนึ่งเอาในเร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 า อุ้ยไม่ตาย
จะตายจะตายไม่ตาย
เราไม่มีตัวผิดหรอ นิดเดียวรอด
มีวอลเลเซอร์อยู่เนี่ย
ผมไม่มีของกันนะนะ
มาเดินเดินเดินไปเวทเลยเดินไปเวทเดินไปเวทเดินไปเวท
ระวังกำลังมากำลังจะรั่ว
เดินไปเวทเดินไปเวท ไปเวทไปเวทไปเวท
ผมมีแล้ว มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ผมเอาตัวรอดก่อน อย่ามีเกียรติหน้าในห้าสี่สามสองหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ใครใครใครยินอ่ะ
ระวังสเปนหน่อย
สเปนสเปนแคปไปแล้ว เดินเข้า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 
ผมมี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 
เดี๋ยวไปเกตนะในห้าสี่สามสองหนึ่งในเรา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  สวย
สวยสวยสวย
สเปซหน่อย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 มันมีก่อนมันมีก่อน เออเดินเดินเดินไปเดิน
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ
เหยียบไปเรื่อยๆ
มารีไปพี่มารี
เอาเลย
เอาเลย
เอา เอาเลยไม่ต้องกลัวหรอกแกเรามาเล่นอยู่แล้ว
เยอะอยู่เยอะอยู่
แก๊งทางนั้นนะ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 แก๊งทางนั้น
เลย
มามามาเฮ้ยช่วยช่วยโอมก่อนช่วยโอมก่อนช่วยโอมก่อนเร็ว
สี่วิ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 สามสอง
อย่าลืมพูดเช็คนะครับอย่าลืมพูดเช็คนะ
ฟูเช็คนะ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 
พี่พี่แท็กพี่แท็กพี่แท็กพระอยู่พี่แท็กพระอยู่ พี่แท็กพระอยู่
สีแล้ว
นั่นแหละพระมันอ่ะเออ
เออเหรอ
ไล่เลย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 แกไล่เลย
วงแตก
เหยียบเลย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 มันแตกแล้วมันแตกแล้ว
มันแตกแล้วมันแตกแล้ววงแตกแล้ววงแตกแล้ว
พาที่ยึด
ใช่
จิตใจ
ข้างหลังเราได้มามานะ
ได้
เจ็ดวิเจ็ดวิเก็บของมาด้วยนะแกเก็บของมาด้วยนะ
โอ้ยหมาป่าของตัวเลยหนุ่มนี่นี่ไม่ธรรมดา
นี่นี่ไงนี่ไง
เกลียดเสาเกลียดเสาเป็นที่ว่า
โอ้ย
อุ้ย
มีบอสด้วย
มีคนรู้ตัว
โอ้มันเยอะมันเยอะมันเยอะ โอ้ยเทียบ
อย่ารู้ตัวครับน้องอย่ารู้ตัวอย่ารู้ตัว
ระวังจริงเมคนะ
พี่ติดใบอยู่แป๊บนึงนะแก มาเนาะ
ตกกีก้าแล้ว
โบะโบ
โอมโอมโอ
โอมช่วยโอมก่อน
แล้วออกแล้วออกได้แล้ว
ช่วยช่วยได้
ตายซะน้อง
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยโดนเฟียร์รัวเลย
ขออนุญาต ออกไปนิดนึง
ครับ
ได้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 น้องได้
โอเค
อยู่อันมึงอย่าออกจากวงฮิวสิน้อง
ผมไล่แล้วผมไล่แล้วพี่ผมไล่แล้ว
โอเคอ่ะ
มาได้ปะ
อุ้ยไม่
พี่ตามโอมนะพี่ตามโอม
ฟิวเจอร์ปาร์ตี้อ่ะ
เอานัมเบอร์เอานัมเบอร์
โอ้ยเอาน้ำแค่แปดด้วยนี่หว่า
มีแปดมีแปดเลย
มองแล้วกัน
โอ้ย อยู่ไหน
ผมผมเจเจไป
โอเคเอาสามสองหนึ่งลงเลยกันลงเลยโอ้
นกตาย
นกมันตาย
ตายนกตาย
ตายตาย
ของมา
เรียบร้อยได้หมดได้หมดได้หมด ผมมีผมมี
พี่ยังพี่ยังไม่มีที่สิบวิสิบวิสิบวิแก เจ็ด หก
สเปซได้ไหมสเปซ
ห้า
สเปซได้ไหม
สี่
เป็นหน่อย
สาม สองหนึ่งตรงบิ๊กตรงนี้เลยลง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 เลย
บอกไปว่าสเปซหน่อย
อ่ะสเปซไหนแก โอเคสวยในจังหวะนี้สเปซแล้วรับฮิวนะ
จะตาย
อีกสิบวิ
ย่อย่าออกจากวงหิวดิฮัลโหล
แต่ฉันมีแล้ว
สี่ สาม สองหนึ่งลง
ปิดหน่อย
สวยกัน
สวยสวยตัวนี้จะตายแก
เนี่ยตรงมีดอะตรงมีดอะตรงมีดอะเห็นมีดปะ ยูพี่สี่
สเปซหน่อยสเปซหน่อย
สเปซ
โอ้ย
พี่อย่าตายพี่
พี่ตายแล้ว
ก่อนตาย
พี่
ทีนึง
พี่สามสองหนึ่งครับ
อ่ะสวยสวยสวย
บอบอบอ
โอ้ยการตัดช้าเกิน
ไอ้เหี้ย
ใครลงมาด้านล่างใครลงมาด้านล่าง
กูเจ็บ
โอ้ยโอ้พี่ลงไปแล้วทำไงอะเรารีบปะ
ไปทางลิฟต์แล้วฮะ
พร้อมสั่งแล้วพี่
ยังไม่มานะ
รอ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 
เดี๋ยวลงลงก่อนเนี่ยไอ้ฟิวเจอร์บัตฟิวเจอร์บัตตี้ไอ้หมอนเนี่ยที่หลุดมาคนเดียวเนี่ย
ตามโดหน่อยตามนะ
เฮ้ยโอ้วิ่งติดชิบหายขายเคย แกลงนี้แหละเนี่ยโบ๊ะได้ละสี่ตัวลงแล้วแหละสวยกัน
สวยสวยสวย
ยิ้วยิ้วเขียวมันจะตายเขียวมันจะตาย แกใครใครออกมานะใครออกมาใครออกมา
เอามาออกมาออกมาตรงนี้ออกมาชกเดิมอย่าไปปอต่อนะระวัง มันจะสวนครับจะสวนระวังนะ
มันจะสวนมันจะสวนระวังเนี่ย
บอยบอยบอยตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูตาย
ได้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 ผมผมนั่นผม
ผมมุมแล้วพี่
ห้าสี่สามสองหนึ่งลงเลยกันตรงเนี้ยโดนห้าคนโดนห้าคน
พี่ไม่ตายอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ตายอ่ะ
ไม่มีสปีดไม่มีตะเกาะไม่มีอะไร
แก ไอ้น้องน้องข้าวผัดอ่ะวิ่งไปเลยน้องข้าวผัดอ่ะโว้
ว้าวขาวเรากำลังจะไปเกิด
ผมพลาดพี่โฮให้เอาไปเอาไปนะ
โอ้ย
โบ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 บาบือบาบือ
ขอให้รอดครับ
อ้ามันลบบัฟฉัน
เติม
เมื่อกี้มันเหลืออย่างละข้อ
อืมอยากละคอยิงแก
เอาแล้ว
อุ้ยสามสิบล้าน
ปืนปืน
ปืนเหรอ
อุ้ยปืนมาปืนมา
หมายถึงกล่อง
เก้าเอ็มอุ้ยแปดจุดสี่
แปดจุดสี่แปดจุดสี่
ไปละ
อืม
มันกลัวสปาร์ต้าค่ะอ่อนแล้ว
โอ้ยขายได้เลยเหรอพี่ ใช่ใช่ใช่เลยพี่